การให้บริการตรวจ ATK แบบ Drive Thru นะครับให้บริการตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกาของแต่ละวันครับที่จุดนี้นะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตรวจ ATK ให้กับคนแรกผลออกมาเป็นบวกนะครับสำหรับประชาชนที่ผลออกมาเป็นบวกบอกว่าก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เครียดอะไรมากครับเพราะว่าเข้าใจนะครับในสถานการณ์ตอนนี้แล้วก็มาตรวจที่นี่มั่นใจนะครับว่าได้รับเข้าสู่การรักษาพยาบาลอย่างแน่นอนครับ จุดตรวจโควิดแบบ Drive Thru ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพสายใต้ใหม่เขตตลิ่งชันเป็น1ใน2ของการตรวจแบบ Drive Thru ของกทมนะครับอีกแห่งหนึ่งก็คือที่วิกตอเรียการ์เด้นเขตบางแคโดยการตรวจแบบ Drive Thru เน้นสำหรับความสะดวกแล้วก็ลดการสัมผัสกับผู้อื่นนะครับไม่ต้องไปนั่งปนกับผู้อื่น รถยนต์ที่เดินทางกันมานะครับส่วนใหญ่ก็มากันเป็นแบบครอบครัวครับนำรถยนต์มาจอดรอกันตั้งแต่ช่วงเช้า 9 นาฬิกาเพื่อรอเข้าคิวตรวจนะครับคันแรกเวลา 10 นาฬิกาแล้วก็ทยอยกันมาแบบนี้ตลอดทั้งวันนะครับ นอกจากได้ทูแล้วนะครับก็มีแบบให้ walk in ด้วยเพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็เข้าถึงการตรวจให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางมากันนะครับหลายคนบอกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงจากในครอบครัวจากการเดินทางกลับมาจากที่ต่างจังหวัดโดยการตรวจที่นี่นะครับอย่างน้อยอุ่นใจหากผลออกมาเป็นบวกก็มีที่รักษาครับ
ก็คือกลับบ้านพอดีข้างบ้านเขาติดแล้วก็พอดีจะเข้างานก็กลัวก็เลยมาตรวจให้นายจ้างเขาได้สบายใจอีกรอบหนึ่งจ้ะ ไม่ แบบ นั่งรถมาก็กลัวแบบเหมือนกับว่านั่งกับผู้โดยสารเยอะเราก็กลัวว่าเผื่อติดป้องกันเอาไว้ก่อน
ที่ทำงานก็ รอผล ATK นะครับ แล้วก็ให้แพทย์เซ็นรับรองด้วยนะว่าเป็นหรือไม่เป็นยังไงครับ ก็เคยตรวจเองนะครับ แต่ว่าผลแค่ขีดเดียว ครับ
สำหรับชุดตรวจ ATK ที่ใช้นะครับเป็นแบบเดียวกันกับที่ทางบริษัทอินโนบิกจำหน่ายในราคา 48 บาทที่ปั๊มปตท.วิภาวดีรังสิตนะครับ รูปแบบการตรวจหาเชื้อครับใช้เป็นแบบวิธีสวอปจมูกซึ่งทางโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เป็นโรงพยาบาลที่รับผิดชอบจุดนี้นะครับวันนี้เตรียม ATK ไว้ 200 ชุดครับก่อนหน้านี้ตรวจหาเชื้อแต่ละวันก็ประมาณ 150-300 ชุดพบว่าเป็นผลบวกในชุด ATK นะครับวันละกว่า 30-40 คนครับจากนั้นจะส่งตรวจแบบ RT-PCR ครับ
ถ้าตรวจที่เราเจอนะคะขึ้น2ขีดคือ positive เนาะเราจะเรียกคนไข้มาคุยเรื่องแผนการรักษาว่า1แล้วเนี่ยคนไข้มีที่รักษาแล้วหรือยังนะถ้ายังไม่มีที่รักษาเราก็จะคุยว่าตอนนี้โรงพยาบาลเราจะมีโรงแรมกักตัวให้เป็น hospital มีแพทย์พยาบาล 24 ชั่วโมงนะคะถ้าคนไข้สะดวกที่จะไปรักษากับเราเราก็จะตรวจแบบ RT-PCR ให้คนไข้เลยแล้วให้คนไข้กลับไปกักตัวสังเกตอาการแล้วก็รอผลที่บ้านซึ่งผล RT-PCR จะใช้ประมาณ 1-2 วัน ทีนี้พอผล PCR ออกมาแล้วว่าพบเชื้อโควิดจะมีเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลที่ดูแลเรื่องเตียงเนี่ยโทรไปหาคนไข้แล้วก็จะคุยเรื่องรายละเอียดการรักษาต่อกับคนไข้ว่าให้คนไข้เตรียมตัวยังไง
การรับผลตรวจจะให้ผู้ใช้บริการนะครับแอดไลน์ไว้นะครับจากนั้นภายใน 15-30 นาทีครับเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับไปโดยประชาชนกลุ่มเสี่ยงที่กทมตรวจให้ฟรีนะครับก็คือเป็นผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มเปราะบาง 2นะครับคือผู้ที่สงสัยว่าตนเองติดเชื้อแล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ร่วมบ้านกับผู้ติดเชื้อนะครับแล้วก็ผู้ที่ทำงานประสานกันในชุมชนสามารถเข้ารับการตรวจได้ตามจุดต่างๆที่กทมกำหนดหรือเข้าไปดูในที่ Facebook นะครับสำนักงานประชาสัมพันธ์ของกรุงเทพมหานครครับโดยประชาชนที่เดินทางกันมานะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าหลายคนก็คือมีสัมผัสเสี่ยงสูงจากคนในครอบครัวถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นตอแล้วก็หนึ่งสาเหตุนะครับการที่จะพบผู้ติดเชื้อที่จะเพิ่มขึ้นได้โดยทางที่ไดทูแห่งนี้นะครับก็จะมีการติดต่อประสานกับคนในครอบครัวของผู้ติดเชื้อนะครับให้เดินทางมาเข้ารับการตรวจหากผลออกมาเป็นบวกอย่างแน่นอนนะครับก็จะอุ่นใจเลยนะครับก็คือมีสถานพยาบาลรักษาแล้วก็ได้ตรวจ RT-PCR เพื่อยืนยันการติดเชื้อด้วยครับ